สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูชมพู่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมสนุกๆ และได้ความรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์เรื่องรูปทรงหรรษารูปทรงต่างๆ มาฝากเด็กๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องคณิตศาสตร์เกี่ยวกับรูปทรงนะคะ คุณครูมีเพลง รูปทรงเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆได้ฟังกัน เด็กๆพร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
It's a circle, it's a circle วงกลม วงกลม It's a triangle, it's a triangle สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม It's a square, it's a square สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม All together, these are called shapes รูปทรง รูปทรง
วันนี้ครูชมพู่จะพาเด็กๆ มาเยี่ยมชมห้องเรียนอนุบาล1ของเรานะคะ และแน่นอนค่ะ คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆ อยากจะชวนเด็กๆทำให้เด็กๆช่วยคุณครูนะคะ หารูปทรงต่างๆ ภายในห้องเรียนของเรานะคะ 1นะคะก็คือรูปทรงกลม 2 รูปสามเหลี่ยม และ 3 รูปสี่เหลี่ยม ไปชมกันเลยค่ะค่ะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุมหน้าห้องของเรานะคะเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าในห้องหน้าห้องเรียนของเรา มีอะไรบ้างที่เป็นรูปวงกลม สามเหลี่ยม และสี่เหลี่ยม นั่นไง นาฬิกาเป็นรูปอะไรคะ รูปทรงกลม ถูกต้องค่ะเด็กๆ มองอีกสิคะว่ามันมีรูปอะไรบ้าง เด็กๆเห็นไหมคะ รูปธงชาติไทย ศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็เป็นรูปคล้ายๆ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้หญิง เด็กๆสังเกตสิคะว่ามีอะไรที่มีรูปเป็นทรงกลม สี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมบ้าง เห็นไหมคะ พัดลมระบายอากาศเป็นรูปอะไรคะ ทรงกลมนะคะ แล้วก็ช่องระบายอากาศตรงนี้ เด็กๆเห็นไหม เป็นรูปกี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เด็กๆดูนะคะ เห็นไหมคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ เนี่ย เรานับมุมได้4มุมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันต่อนะคะ มาต่อกันที่มุมบันเทิงของเด็กๆนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่า อะไรที่มีรูปร่าง รูปทรงเรขาคณิตที่เด็กๆรู้จักบ้าง เด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ ทีวีหรือโทรทัศน์นะคะ เป็นรูปทรงอะไรคะ รูปทรงสี่เหลี่ยม เก่งมากแล้วมีอีกไหมคะ คุณครูเห็นแล้วนะ นั่น เด็กๆเห็นไหมคะ พัดลม เป็นรูปทรงอะไรคะ ทรงกลม เก่งมากค่ะ ค่ะเด็กๆ มาต่อที่มุม เกมการศึกษา สื่อการเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะหาให้เด็กๆเลยดีกว่าเนาะ อันนี้ ลูกบอล เป็นรูปอะไรคะ เด็กๆมองเป็นรูปอะไร ทรงกลมใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ลูกบอลนะ แล้วก็ กล่องเมจิกบ็อกซ์เป็น รูปทรงสี่เหลี่ยม เด็กๆสังเกตดูนะคะ มันจะมีสี่มุมนะ นับพร้อมกัน 1 2 3 4 สี่มุมก็เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ อะไรอีก แก้วป๊อปคอร์น เป็นกี่เหลี่ยมคะ เด็กๆนับมุมพร้อมกัน 1 2 3 4 เป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่าอันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ค่ะ คุณครูขอเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ เด็กๆสังเกตภาพนี้นะคะ ว่ามีส่วนไหน รูปไหนที่เป็นรูปสามเหลี่ยมบ้าง ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือรูปหลังคาบ้านนั่นเองนะคะ โดยที่เราสังเกตจากการนับมุมแหลมๆอะค่ะ นับพร้อมกันนะ 1 2 3 เป็น3มุม เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมวันนี้สนุกไหมคะ คุณครูขอฝากการบ้านนะคะ ให้เด็กๆอัดวิดีโอนะคะ หาสิ่งต่างๆภายในบ้านของเด็กๆ ของเล่นหรือของใช้ก็ได้ ที่มีรูปทรงเป็นทรงกลม สี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยม อัดคลิปมาแล้วบอกคุณครูว่า ชิ้นของเล่นหรือของใช้ชิ้นนั้นเป็นรูปทรงอะไรนะคะ แล้วส่งมาที่ไลน์กลุ่มของห้องเรียนของเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ